ครับผม ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้ก็มาเฮ็ดร่องแต่เช้าคือเก่าครับผม ถนนเส้นนี้เขากำลังทำใหม่ครับ งบจาก อบต. ครับผม นี่ป่าอ้อยครับ รถตัดตัดบ่ได้ครับนี่ หินเยอะครับผม หินก้อนหลายครับนี่ ก็เขาไปตัดทางอื่นแล้วอยู่ครับนี่ ก็ยังบ่มาตัดให้อีก ก็มื้อนี้มาเฮ็ดร่องคือเก่าครับผม ขั้นตอนเฮ็ดร่องก็มื้อนี้ก็เสร็จแล้วครับ พอทำร่องเสร็จก็วางสายครับ วางสายน้ำหยดต่อ ขั้นตอนที่สองวางสายน้ำหยด หลังจากไถจากยกร่องแล้วครับ ขั้นตอนที่สองก็คือ วางสายน้ำหยดครับ ขั้นตอนที่สามก็คลุมผ้าแล้วครับ ครับผม พอคลุมผ้าเสร็จก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือปลูกแล้วครับ ปลูกแล้วก็ปักหลัก ปักหลักแล้วก็กางคายครับผม กางคายก็แล้วก็ขั้นตอนดูแลต่อไป ครับผม ก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามารับชม มาให้แรงใจ ก็ขอขอบคุณหลายๆ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดร่องนะครับ คนชาวไร่ชาวสวน ค่อยได้อยู่ได้เซาดอกครับผม จะหามื้อว่างยากครับ นอกจากทำตัวให้ว่าง แต่ช่วงเก็บผัก ยิ่งงานจนครับ เก็บแต่เช้าครับ บางครั้งก็เก็บแต่ตี 1 ตี 2 ครับ ลุกขึ้นเก็บแล้ว เวลาพักผ่อนน้อยมากครับผม ถ้าเป็นอย่างต่อแรงก็ ซึ่งแล่นผักเข้าตลาดสี่มุมเมืองกรุงเทพฯครับผม ก็ยิ่งบ่มีเวลาพักผ่อนหลายครับผม อดหลับอดนอนกลับมาก็ต้องมาให้น้ำให้ท่าครับผม ก็อยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง ชีวิตชาวสวนครับผม ชาวไร่เฮาก็ยังมีเวลาพักผ่อนบ้างอยู่ หลังจากเอาหญ้ามันหญ้าข้าวโพดเสร็จก็บ่ค่อยมีเวลาแล้ว สำหรับคนเฮ็ดผักเวลาน้อยครับ ครับผม ก็ชมบรรยากาศคือเก่าแล้วครับผม เอาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง ก็แนวเขาผมก็แนวเขาเขตอำเภอ ท่าตะเกียบ ตำบลหยังก็บ่ ผมก็บ่แน่ใจครับ เขตอำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราครับผม ฟากเขาครับ ส่วนเขตทางพุ้นครับ เขาทางพุ้นเนี่ย ผาอ้อยเจ้าบังครับ เป็นจังหวัดจันทบุรีครับ อีกฝั่งทางนู้นก็จังหวัดปราจีนบุรีครับผม พื้นที่ผมอยู่จังหวัดสระแก้วครับ ก็อยู่ส่ำนี้แหละพี่น้อง ไม่มีหยังหลายดอก ถ้าอยากฮู้ว่าผมเฮ็ดจั่งใด ใส่ยาอิหยัง ใส่ปุ๋ยอิหยังก็ พ่อแม่พี่น้องก็คอมเมนต์มาได้ มาถามได้ ผมก็บ่หวงนะครับ แต่ผมบ่อยากบอกออกอากาศไป เพราะว่าจะเป็นการโฆษณาครับผม ถ้าคอมเมนต์มาผมก็ตอบได้ ผมก็ขอบอกก่อนว่าผมใส่สารเคมีอย่างนั้นนะครับผม เพราะว่าถ้าเราบ่ใส่สารเคมีนี่ ผักก็บ่งามบ่สวยครับ ถ้าเข้าตลาดสี่มุมเมืองหรือตลาดกลางเฮานี่ เขาบ่ซื้อเลยครับ ถ้าบ่สวยแท้ บ่งามแท้ ขอให้เป็นผักใบคือกันครับ ถ้าจะมีแมงเจาะใบหน่อยหนึ่งก็บ่ได้ครับ แม่ค้าเขาก็บ่เอาครับ เขาเอาแต่ของสวยครับผม ของบ่สวยนี่ขายยากครับ เขาจึงใส่สารเคมีครับ แต่เขาก็บ่ได้ใส่มั่วตัวครับผม มีหยังรบกวน เขาจะคอยดูแลตลอด ถ้ามีแมลงมารบกวนเขาก็ค่อยฉีดยาครับผม ฉีดยาเขาก็บ่ใส่ว่ายาแบบแฮงเกินไปครับผม ต้องมียามีกำหนดครับ 2 มื้อ 3 มื้อจั่งซี้ครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นแรงใจ ช่วยกดติดตามให้นำช่องน้อยๆ ครับผม ครับ บ่มีหยังแล้วครับ ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดีครับผม